สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูผัดไทยกุ้งสดนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็มีถั่วงอกนะคะมีผักแป้นนะคะหรือว่ากุยช่ายนะคะ มีไข่ไก่สี่ฟองค่ะ กุ้งแห้งแช่น้ำนะคะ อันนี้ใช้เป็นตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้นะคะตามความชอบนะคะ กุ้งสดค่ะ เราแกะเปลือกนะคะแล้วก็ผ่าหลังนะคะเอาไว้ส่วนที่เป็นมันกุ้งนะคะส่วนหัวนะคะเราก็จะลอกเปลือกออกให้หมดนะคะเอาไว้แบบนี้นะคะ มีหอมแดงซอยนะคะ กระเทียมสับ น้ำตาลทราย หัวไชโป๊นะคะหรือว่าผักกาดหวานนะคะเป็นของขึ้นชื่อของเมืองสุรินทร์เรานะคะ หัวไชโป๊นี้เป็นหัวไชโป๊หวานนะคะน้ำมันหมูถั่วลิสงคั่วป่นนะคะน้ำตาลมะพร้าวน้ำมะขามเปียกมะนาวพริกป่นน้ำปลาแล้วก็มีเส้นเล็กนะคะเป็นเส้นผัดไทยจันทบุรีนะคะอันนี้เราแช่น้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าใครไม่สะดวกแช่นะคะก็ไม่ต้องแช่ก็ได้นะคะผัดได้เหมือนกันนะคะแต่อันนี้เราแช่นะคะเพื่อให้เข้าถึงเครื่องมากขึ้นนะคะ จะได้รสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำในขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็ตั้งกระทะนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะวันนี้เราใช้เป็นน้ำมันหมูนะคะท่านผู้ชมสามารถใช้เป็นน้ำมันพืชแทนก็ได้นะคะ ตามความสะดวกเลยนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะเราก็จะใส่กุ้งสดลงไปนะคะ เราก็จะได้น้ำผัดไทยนะคะที่มี มันกุ้งจากหัวกุ้งนะคะ สีสวยมากนะคะ ค่ะพอกุ้งสุกแล้วนะคะเราก็จะตักขึ้นพักไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ หอมแดงซอยแล้วก็กระเทียมสับลงไปนะคะ เราจะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหอมแดงและกระเทียมของเราจะหอมนะคะ ความอร่อยก็จะอยู่ที่ตรงนี้เหมือนกันนะคะ ค่ะ พอหอมกระเทียมหอมเหลืองสวยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่หัวไชโป๊หวานลงไปนะคะ ต่อไปก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เดี๋ยวเราคนจนกว่าน้ำตาลมะพร้าวจะละลายนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ค่ะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่กุ้งแห้งลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ใส่เส้นผัดไทยลงไปผัดได้เลยค่ะ ค่ะ พอเส้นผัดไทยของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะ เราใส่ไข่ลงไปนะคะ โดยที่ไม่ต้องตีให้เข้ากันนะคะ เราก็จะได้ไข่ทั้งสีขาวและสีเหลืองนะคะ เป็นไข่ขาวกับไข่แดงแบบนี้นะคะ ค่ะ พอผัดไทยของเราสุกแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ ถั่วงอกลงไปนะคะ แล้วก็ กุยช่ายนะคะ ค่ะ พอเราใส่ผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะ สำหรับเมนูผัดไทยกุ้งสดของเราวันนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ หอมมากๆนะคะ ตอนนี้เราได้เส้นแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะตัก ผักนะคะ ใส่ลงไปนะคะ นี่นะคะ ก่อนที่เราจะจัดเสิร์ฟนะคะ เราก็จะมีกุ้งนะคะ โปะหน้าผัดไทยนะคะ แล้วก็ถั่วลิสงคั่วป่นนะคะ พริกป่นค่ะ แล้วก็มะนาวนะคะ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปก็ใส่ถั่วลิสงคั่วป่นลงไปนะคะ ตามด้วยพริกป่นค่ะ แล้วก็มะนาวนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะสำหรับเมนูผัดไทยกุ้งสดของเราวันนี้นะคะ ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ